สวัสดีครับ มาผมมาพ้อกับเซลล์อาร์ตครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมา อ่าเมืองรถนะครับ เกี่ยวรองกระสอบอยู่ทาง ตำบลมันตำบลโคกรามไหมเนาะ แม่นบ่ตำบลโคกราม
เสือมาได้เลยครับด้วยความดีจำบ่ได้กัน
ตำบลโคกรามอำเภอ
หัวสอด
อุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ
ไปเปลี่ยนไหมเด้อเออดึงเขาบ่ขึ้นเด้
อันนี้เพิ่นกะ
ดึงหูซึม เชื่อมได้ดอกในระบาดตาย
อันนี้เพิ่นกะ ซ่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวคุยราคากัน ว่าสิได้ตำใด นะครับถ้าบ่ได้ราคาก็เอาไว้เกี่ยว
ออกแล้วออก
เพิ่นว่านะครับถ้า
ออกแรงไหล ออกออก
ได้ราคาก็จะเทิร์นเป็นรถอุ้มนะครับ รถจักชั่วโมงหัวหน้าตุ้ย
หนึ่งพันแปดร้อย
พันแปดร้อยกว่าๆแสดงว่า
เท่าไหร่เนี่ย
อ่ารถ
มันหลายอยู่
บ่หลายชั่วโมงบ่หลายปานใดดอก
เกี่ยวอะไรถือเอง
นะครับสภาพ
เกี่ยวอะไรก็ปี
สวย
กันบอส
นะครับสภาพงาม นะครับตัวนี้ จะเป็นรถรุ่น อ่าสองนะครับเป็นรถโตผัดเนาะ นะครับ เป็นที่นิยมอีก อย่างหนึ่งแหละแต่สมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้เนี่ยก็จะเล่นรถอุ้มเป็นหลักนะครับ ในช่วงล่างก็ถือว่า เฮ็ด นะครับ ซ่อมไปนำ ครับบำรุงรักษาไปนำแน่ล่ะครับธรรมดาเนาะ แท็กจะ ใหม่ๆอยู่นะครับ
แค่ครั้งนี้ไม่อยู่
ถือว่ารักษารถได้ดีเติบ
แปดร้อยชี
ช่วงนี้ก็ งานกำลังจะเริ่มเข้ามาแล้วพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาเขากำลังเกี่ยวข้าว นะครับเขาก็ขอกำลังจะเริ่ม
สองพันเหลียวนะ
เดี๋ยวอาจารย์ตุ้ยเพิ่นกำลัง พิจารณาวิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นคุยราคาอีกเทื่อนึง นะครับเครื่องดีเกียร์ดีบ่มีปัญหานะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเลยล่ะ
จังมือ
แต่ว่า
นั่นรถไฟ
ได้
มีสองคันบ่
การบำรุงรักษาดีนะครับ แต่ธรรมดานะพี่น้องถ้าเซลล์แนะนำก็ใส่ของศูนย์ครับหน้าเพิ่นก็ใส่ของศูนย์สั่งอะไรจากศูนย์เลย นะครับ
หมื่นหมื่นป่า
สั่งลายจากศูนย์เลยแล้วก็
บ่ถึงหรอกครับ
ซ่อมเองนะครับ
เจ็ดหมื่นเนี่ยจะได้ครบหมดเลยนะได้ออกเกอร์ได้อันนี้มันบ่แพงเลยนะถุงมือ หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทสองหมื่น
แต่รถ เกี่ยวคูโบต้านะครับมันก็จะเป็น
รวมของใส่อีก
รถที่บำรุงรักษาง่ายนะครับถอดง่าย
ชุดเลย
ถอดชิ้นส่วนออก
มันบอกว่าเป็นชุดครับ เอากระซังเอาแต่ปากมัน ตัวนี้มัน
ถอดเป็นส่วนถอดเป็นส่วนออกแล้วก็ประกอบง่ายนะครับสำหรับ
แม่แล้วก็ มารวมประกอบเอาออกเกอร์อาจจะใส่ออกเกอร์แต่งเองก็ได้
รถ เกี่ยวนวดเข่า นะครับ
นะครับ
ตัวนี้รถก็หมดงวดแล้ว
เข้าบนนี้ก็รอเอาให้มัน ประหยัดต้นทุนลงกันนะ
น่าจะปี
ปากมันบ่แพงไง
อ่าประมาณหก
มันจะปากจริงๆ
หก
เดี๋ยวเขาไปถาม
ห้าเก้าหกศูนย์นะครับรถรุ่นนี้
ก็ได้ละเอียดได้วันที่ยังยัง
นะครับตัวนี้พันกว่าชั่วโมงนะครับ
อะไรให้มันเต็ม
เครื่องดีเกียร์ดีพี่น้อง
ตัวนี้ ตัวนั้นมันจะเล่าหกเล่าหกหานี่มัน
ลงช่วงล่าง ช่วงล่างนะครับ
ห้าบ่ หาหกหกหก หัวก็เปลี่ยนเอาก็ต่อเอาตัวนี้ตัวนี้ก็ต่อเอาตัวนี้ก็ซื้อพอ
ถือว่า ใช้ได้นะครับ
หาซะเลยเล่ามัน ตัวนี้ก็ต่อเอากันเลยครับประหยัดต้นทุนลงเอาหลักๆคือ
รถหน้าเพิ่นมีสองคันนะครับ
เป็นกี้
จะมีเก้าสามคันหนึ่งแล้วก็
มัน
ตัว เจ็ดสิบอีกคันหนึ่งนะครับตรงนี้
บ่ทันแล้วตอนนี้บ่ทันแล้วแต่ไม่เห็นตอนนี้จะพูดแหละ
แล้วเรามันกับบ่ได้อยู่บ้าน
ชุดมาตรฐานนะครับ อะไรแท้นะครับมันสื่ออะไรแท้ทั้งนั้นเลยนะครับ ถือว่า สุดยอดนะครับ ตัวนี้ครับ พวกตัวเดินตัวยังไม่มีปัญหานะครับ เอา นะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากจะเทิร์นนะครับเขาก็รับเทิร์นคือเก่านะครับรับเทิร์นทุกยี่ห้อเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ทุกยี่ห้อนะครับรถเกี่ยวแลกรถไถรถไถแลกรถเกี่ยวได้หมดนะครับ สำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับคูโบต้านะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็แถวนี้ก็ส่วนหลายก็จะเป็นรถ อุ้มนะครับเพิ่นใส่รถอุ้มกันเนาะ รองกระสอบกับ แรงงานนะครับแรงงานเพิ่นก็ หายากนะครับ ก็เลยต้องเรียกจะเทิร์นเป็นรถ อุ้มเพิ่นว่านะครับรถรองกระสอบ เป็นรถอุ้มนะครับ เดี๋ยวลอง
ปีนี้บ่ทันแล้วนะครับ
ให้ทาง หัวหน้าตุ้ยนะครับเพิ่น
กลัวสั่งของสั่งหยังมาประกอบก็ยังด้วย
นะครับให้เพิ่นได้
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
ได้พิจารณา นะครับ ส่วนผู้ใดสนใจก็ คอยติดต่อกันอีกเทื่อนึงนะครับว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ราคากันบ่ นะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับ จังใดก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับในช่องเซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราจะเลื่อน นะครับ รถคันนี้นะครับ ผู้ใดได้ไปก็ถือว่า ได้กำไรนะครับ เพราะแกรักษารถได้ดีอีหลีนะครับ เดี๋ยวรอให้เพิ่น คุยกันก่อนนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดี
ว่า
ครับ